วันที่ 8 เดือน 8 ฤกษ์ดีมากๆครับ ซึ่งตรงกับวันธงชัย วันศุกร์ศักติ และวันวาราลักษมี ฤกษ์ทับซ้อนแบบนี้ 1 ปีมี 1 ครั้ง ใครพลาดอาจจะต้องรอปีหน้าเลยก็ว่าได้ครับ เป็นวันเข้มขลังพลังครูบาอาจารย์แรงสูงมากๆ เมื่อประกอบพิธีใดๆแล้ว ก็มักจะเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์มากๆ พระอาจารย์ของทางบ้านโคตรรวย ก็จะทำพิธีเช่นเดียวกัน ท่านจะทำพิธีจุดเทียนล้านนาสืบชะตาสะเดาะเคราะห์เสริมโชค เปิดดวงมหาเศรษฐีและไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีในวันวาราลักษมีครับ วันที่ 8 เดือน 8 นี้ ฤกษ์ดีมากๆ เปิดดวงครบทุกด้าน ทั้งความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ ใครที่รู้สึกว่าดวงตก การงาน การเงินไม่คล่องตัว โชคลาภไม่ค่อยมี ทำอะไรก็รู้สึกติดขัดไปหมด ลองทำพิธีนี้เลยนะครับ ชีวิตท่านอาจจะดีขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว วันแรงมากๆ ดวงจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนจากหนี้สินเป็นรับทรัพย์ ดวงจะพลิกจากขาลงเป็นขาขึ้นครับ ดวงใครดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งๆขึ้นไป เทียนพระอาจารย์ทำด้วยมือเองทั้งหมด และปลุกเสกเองทุกเล่ม ทำพิธีที่เทวาลัยเชียงใหม่ครับ ฝากดวงฝากรายชื่อเข้าร่วมพิธี ทักแอดมินได้เลยนะครับ พิมพ์สาธุเพื่อรับโชค สาธุครับ